สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม เอ็ม เอส ซี Channel นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวคอโบรอสนะครับผมก็เป็นคอใหม่ของเกม One Punch Man ณปัจจุบันนี้นะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นคอยอดฮิตไปอีกหลายเดือนเลยนะครับผมน่าจะเป็นปีได้เลยนะสำหรับเจ้าคอโบรอสนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวคอมันนะครับผมก็หลังจากที่ผมสุ่มเจ้าตัวโบรอสใน ไอ ดี รองผมไปเนี่ยผมก็ใช้เวลาปั้นมันมาก็ถือว่านานนะเพราะว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งอ่ะมาจนถึงวันนี้วันนี้วันที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมก็ใช้เวลาสิบเจ็ดวันแล้วนะครับผมก็ก็ขออภัยที่ผมมารีวิวคอมันช้าหน่อยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาอัดจริงๆนะครับผมแล้วก็ผมก็เพิ่งปิดเทอมไม่ใช่ไม่ใช่ปิดเทอมดิหมายถึงว่าเพิ่งสอบเสร็จนะครับผมแต่ก็ยังมีงานที่ต้องเคลียร์อยู่นะครับผมผมก็เลยมาอัดช้าหน่อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าผมปั้นโบลอสไปถึงไหนแล้วนะครับผมก็โบลอสนะครับผมก็พลังอยู่ที่สี่ล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบเก้าเลยนะครับผมก็ พลังมันก็อาจจะน้อยๆหน่อยเนาะเพราะว่าไอ้พวกตัวที่มันเป็นคอเนี่ยผมจะไม่ค่อยปั้นที่ให้มันแบบหนักหนาสากรรจ์เท่าไหร่นะครับผมหรือว่า ไม่ค่อยปั้นให้มันแบบสุดเท่าไหร่นะครับผมก็คือปั้นพอให้มันใช้ใช้งานได้นะครับผมหรืออาจจะเป็นเพราะว่าผมเอาทรัพยากรไปลงกับซุยริวซะส่วนใหญ่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็นะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าผมใส่ไอเทมผมปั้นไปถึงไหนแล้วกันบ้างนะครับผมก็พัฒนานะครับผมก็เป็นสมาชิกศูนย์ฝึกนะครับผม skill ก็ limit ที่สิบเจ็ดนะครับผมปลดขีดก็ยังไม่ขึ้น หนึ่งจุดหนึ่ง อะไรเลยนะครับผมก็ปลุกตื่นก็ กำลังขึ้นสี่ดาวม่วงไปเมื่อกี้นี่เลยนะครับผมก็ห้าดาวม่วงก็น่าจะขึ้นไม่ได้นะครับผมว่าไม่ได้สุ่มสามดาวมาเนาะประวัติก็ปลดตามนี้นะครับผมทักษะก็ยังเปิดได้แค่หน้าเดียวอยู่เลยนะครับผมหน้าสองยังไม่ได้เปิดนะก็เดี๋ยวหน้าสองเปิดแน่นอนนะครับผมแต่น่าจะเปิดวันหลังนะครับผมก็คือผ่านมาสิบเจ็ดวันละแทบไม่ได้เปิด <laughs> ยังไม่ได้เปิดหน้าสองของเจ้าตัวโบลอสเลยนะครับผมโอ้โหเป็นตัวแบบลูกเมียน้อยจริงๆนะครับผมแต่ก็หลังจากนี้ก็น่าจะปั้นโบลอสเยอะๆแล้วล่ะเพราะว่าซีรีส์ของผมเนี่ยมันมันอัพเกือบสุดหมดแล้วไงอันนี้ก็เหมือนว่าจะไม่ค่อยจำเป็นละไอ้สะท้อน damage เพิ่มขึ้นเนี่ยก็ หลังจากนี้ก็อาจจะมาลงโบลอสไก่ตรงทักษะสีม่วงนะครับผมมานะครับผมก็ต่อไปก็ดูที่การ์ดนะครับผมก็ไอเทมเฉพาะก็สองดาวนะครับผมแล้วก็ตัดเฉพาะก็สองดาวเหมือนกันนะครับผมอุปกรณ์ก็ใส่เป็น เอช พี นะครับผมก็โบลอสของผมเนี่ยก็จะเน้นเป็นสายสายเลือดนะครับผมเอามาสายยืนเนาะเป็นสายยืนนานๆนะครับผมเออเพราะว่ารู้สึกว่าโบลอสเล่น เอช พี มันก็ <coughs> มันก็ดีนะแต่มันเล่นโจมตีก็ดีก็ได้นะครับผมว่าโบลอสมันเล่นได้สองสายนะแต่ผมเนี่ยเลือกที่จะเล่นเป็นสาย เอช พี นะครับผมก็เป็น เอช พี สี่ชิ้นเลยนะครับผมแต่ชิ้นแรกมีห้อยอัตราคีมาหนึ่งชิ้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะห้อยมาทำไมนะครับผมเออนะก็หรืออาจจะเป็นเพราะผมไม่ค่อยมีเลือดที่มันดีแบบเป็นเซตออฟเลือดเปอร์เซ็นต์มาแล้วนะครับผมก็เลยเอาอัตราคีมาใส่แทนต่อมาก็มาดูที่การ buff นะครับผมการ buff ก็เป็นการ buff เอช พี นะครับผมนะ เอช พี สามชิ้นเลยก็ มาดูการ buff ปีศาจก่อนนะครับผมการ buff ปีศาจก็มีบน เอช พี หนึ่งแถวพลังโจมตีสามแถวนะครับผมแล้วก็ลดป้องกันหนึ่งแถวโอ้โหมี เอช พี อยู่แถวเดียวเองนะครับผมอ่ะการ buff พลังนะครับผมพลัง เอช พี สองแถวพลังโจมตีสองแถวแล้วก็ลดป้องกันหนึ่งแถวนะครับ แล้วก็ การ์ด buff มังกรนะครับผมมีเอฟเฟกต์เพิ่มนะครับผมก็คือเพิ่มทนทานตอนโล่คุ้มกันถูกลดจำนวนลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเปลี่ยนไปค่า เอช พี นะครับผมก็อ่านแล้วก็งงๆอยู่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็มาดูออฟรองของมันนะครับผมก็จะเป็นอัตราลด damage สองแถวพลัง เอช พี สองแถวถือว่าการ์ด buff นี้ดีนะครับผมแต่การ์ด buff ปีศาจกับการ์ด buff พลังก็ยังไม่ค่อยดีมากพอสมควรนะครับผมก็น่าจะไปรีใหม่อยู่นะครับผมแต่ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะไปเดี๋ยวเราไปรีวิวเจ้าตัวคอโบรอสกันเลยดีกว่านะครับผมก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าคอโบรอสเนี่ยมันเป็นคอที่ เพิ่มเลือดขาวนะครับผมก็คือเป็นเลือดส่วนที่เกินมาจากเลือดสีเขียวนะครับผมก็ถ้าที่ผมเข้าใจไม่ผิดเนาะก็คือแบบ มันเป็นเลือดคือถ้าแบบถ้ามีตัวฮิวแบบถ้าฮิวเลือดปุ๊บมันก็จะให้ฮิวเลือดแล้วหลอดเลือดขาวหลอดเลือดหลอดเลือดเขียวมันเต็มเนี่ยมันก็จะมาทดแทนเป็นหลอดเลือดขาวนะครับผมแต่ต้องมีคอโบลอสกันนะเออถ้าใครที่ไม่มีคอโบลอสก็ไปรอคิงนู่นเลยนะครับผมเพราะว่าคิงก็มีความสามารถในการเพิ่มเลือดขาวเหมือนกันนะครับผมก็สำหรับใครที่ไม่มีโบลอสก็ถ้าอยากได้เลือดขาวก็ไปรอคิงนะครับผมหรือไม่งั้นก็รอสุ่มโบลอสตอน return นะครับไปเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมารีวิวในโหมดจัดอันดับนะครับผมไม่ใช่โหมดจัดอันดับมันคือโหมด arena นะครับผมก็ ผมก็จะมาแบบเออจะมาสู้นะครับผมจะมาลองดูว่าผมจะชนะใครหรือเปล่าหรือว่าจะชนะได้ห้าครั้งติดไหมนะครับผมเพราะว่าตอนนี้รอบของผมเนี่ยมันยังมีห้าครั้งอยู่ซึ่งผมก็จะ พี วี พี จนครบห้ารอบเลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเริ่มจากคนแรกดีกว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่าอันดับผมเนี่ยมันดูมันดูแบบมันดูไกลไปนะครับผมร้อยสิบเอ็ดเนี่ยเออมามาเริ่มที่คนนี้แล้วกันนะครับผม พลังยี่สิบเก้าล้านนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มสู้กันเลยดีกว่าไป คลิปนี้ก็อาจจะนานหน่อยนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะอืมข้อหาที่ไม่ได้อัดคลิป One Punch Man นานแล้วก็รีวิวโบลัสช้าด้วย มานะครับผมก็ฝั่งตรงข้ามก็ได้เปิดก่อนนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมีเจ้าตัวซอมบี้แมนนะแต่ผมไม่มีนะครับผมมีแต่โซนิกร่างสองอยู่เลยซอมบี้แมนเขาสะบั้นแค้นมาก่อนไม่ใช่สะบั้นแค้นนะครับผมใบมีดหมุนวนมาก่อนหนึ่งทีแล้วจากนั้นก็ไล่โจมตีของทีมผมไปนะครับผมโบลอสไล่โจมตีไปก่อนแล้วจากนั้นก็โซนิกเข้าไปไล่โจมตีต่อแล้วจากนั้นก็เจ้าตัวโกริบัสนะครับผมเข้าไปเปี้ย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 ตีไก่คอนอยู่สามตัวอยู่นะครับผม แล้วก็ดาชาเข้ามาหมุนหนึ่งทีแล้วก็ซุยริวเข้ามาเตะเอ้ยยังนะครับผมม้าเหล็กจู่โจมเข้ามาก่อนแล้วก็จากนั้นก็ซุยริวเข้ามาเตะหนึ่งครั้งแล้วจากนั้นก็ซอมบี้แมนปั๊บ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 เปี้ยหนึ่งที แล้วนั้นก็เมทันไนท์นะครับผม ulti มาขอแค่อย่างเดียวอย่าโดนซุยริวผมก็พอ โอ้โหโดนซุยริวผมอีกคลิปหายละ แล้วก็ซุยริวเขาเตะมานะครับผมซุยริวเขาพลาดสองหรือเปล่าปุ๊บเข้ามาสิบหกล้าน damage เตะเข้ามาดอกที่สอง สามสิบห้าล้าน damage ต่อเข้ามาดอกที่สี่ สามสี่ล้าน damage นะครับผมโอ้โหโบล็อกผมตายไปแล้ว <laughs> เออโบล็อกผมตายไปแล้วนะครับเออ เรียบร้อยครับผมโอ้โหซุยริวผมโดน stun น่ะ จากนั้นก็โกลิบ้าผมก็เข้าไป ulti อีกหนึ่งครั้งเปีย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 อย่าบอกนะว่าคนแรกผมก็จะแพ้เลย เอื้อ เอ้ยไอ ไอแทงท็อปมึงยืนนานๆหน่อยนะ อึบ อึบแล้วไอเข้ามาหมุนหมุนหนึ่งที โกลิบ้าเข้ามาเป่าปุ๊บสนามนักบินมาโอ้โหไล่โจมตีต่อ แล้วก็เมทัลไนท์ปัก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  แล้วก็โกลิบาเข้ามา ulti เปี้ยหนึ่งที <coughs> เข้าสู่เดือนที่สองแล้วนะครับผมก็ซอมบี้แมนก็ใบมีดหมุนวนมา ปึ้ง ให้ชอบยืนนานๆหน่อยเด้อโกลิบาผมไล่โจมตีไป เอื้อ จากนั้นก็ฝั่งตรงข้ามก็ไล่โจมตีมาเหมือนเดิมด้วยผลกลยุทธ์กลยุทธ์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บซูริเข้ามาเตะ แล้วปั๊บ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 เปี้ยหนึ่งทีโอ้โหมันตายไปแล้ว เรียบร้อยผมว่าคนแรกผมน่าจะแพ้ โอ้สตันสองตัวเลย <coughs> โอ้ซูริผมตีสตันน่ะ โอ้ my god แพ้เพราะซูริติดสตันนั่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแก้มือเดี๋ยวแก้มือเดี๋ยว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  มาแก้มือกับคนนี้อีกรอบ โอ้ยถ้าซูริผมไม่ติดสตันนะซูริผมได้เฉิดฉายเนี่ย มาเดี๋ยวเรามาดูรอบที่สองกับคนเดิมว่าซูริผมจะติด stun หรือเปล่าถ้าไม่ติด stun ผมว่าน่าชนะได้อยู่แต่อันนี้เมื่อกี้มันติด stun เนี่ย มาดูกันว่า turn นี้ไม่ใช่ turn นี้รอบนี้ซุยริวผมจะติด stun เหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่า ถ้ารอบที่นี้ติด stun อยู่ก็มีสิทธิ์แพ้สูงมากเหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลย แต่ขออย่างเดียวอย่าติด stun เด้อซุยริวไปทางไหนมันก็ไปติดตรงเดินดีเออได้แหละสวย ซุยริวเขาเข้ามาเตะปั๊บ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 รอบนี้ซุยริวผมจะได้เฉิดฉายเตะเข้ามาดอกแรกยี่สิบสามล้าน damage เตะเข้ามาดอกที่สองสี่สิบเจ็ดล้าน damage แล้วก็เตะเข้ามาดอกที่สามสี่สิบห้าล้าน damage โอ้โหตายหมดเลยครับผมทีมผมจากนั้นก็มีห้าไนท์เอ้ามีห้าไนท์โอ้เชี่ย เอ้ยโดน stun อีกแล้วโอ้ ยอมแพ้เลย มาสู้คนเดิม กูสู้คนเดิมกูจะเอาจนกว่ากูจะชนะมึงอะมา มา ไอ้ ซุยริวมันโดน stun โอ้ย ถ้าซุยริวไม่โดน stun ผมมีสิทธิ์ชนะเนี่ย มีท่าไหนมันทำพิษจริงๆเลย เอาละมาดูกันว่ารอบที่สามเราจะตี stun เหมือนรอบที่สองกับรอบที่แรกหรือเปล่ามามาดูกันมีท่าไหนมีท่าไหนฝั่งตรงข้ามมึงจะหลายรอบเกินไปแล้วนะ อืบเรียบร้อยครับผมซุยริวผมโดน stun อีกแล้ว ผมจะเอาชนะไอ้นี่ให้ได้ผมบอกเลยผมจะเอาชนะไอ้นี่ให้ได้ รอบที่สี่นะอันนี้รอบที่สี่นะ ดูซิว่ามึงจะติด stun กูอีกหรือเปล่าอันนี้รอบที่สี่นะ รอบที่สี่แล้วนะ รอบที่สี่แล้วนะ เออนี่แหละสวยไม่ติด stun สวยเอาล่ะซุยริวได้เวลาจัดให้ตามคำขอดิเตะบอลล็อกให้ตาย มึงเตะบอลล็อกให้ตายตอนนี้มึงเตะบอลล็อกให้ตาย เอ้ยสวยสวยสวย มิฮาไนยังรับ damage อยู่อ่ามิฮาไนรอบนี้จะไปโดนมิฮาไนกับโบรอสแทนนะครับผม ซุยริวผมไม่โดนจ้ารอบนี้
เอาล่ะโซนิกไม่ใช่โซนิกซุยริวผมไม่เฉิดฉายเข้าไปเตะดอกแรกก่อนสี่สิบหกล้าน damage เข้าไปย้ำดอกที่สองอีกร้อยล้าน damage แล้วก็เข้าไปย้ำดอกที่สามอีกร้อยสิบห้าล้าน damage ย้ำดอกที่สี่อีกร้อยสี่สิบเอ็ดล้าน damage โอ้โหโอ้โหจิ้มไปหนึ่งที เอื้อฝั่งตรงข้ามเหลือซุยริวตัวเดียวแล้ว เอาสู่ turn ที่สองแบบรวดเร็วนะครับผมซอมบี้แมนลุกมาแล้วก็ใบมีดหมุนวนปัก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 หนึ่งที หลังจากนั้นก็ไล่โจมตีไปโบลอสผมเอาแล้วครับผมคอโบลอสผมได้ทำงานแล้วคอโบลอสผมได้เกิดแล้วรอบนี้แล้วก็ซุยริวเขาเตะย้ำมาหนึ่งที มันก็ซุยริวเขาก็ย้ำมาหนึ่งครั้งแต่โบลอสผมก็จะตายแล้วแล้วผมก็จะตายแล้วซุยริวเขาก็กระย่ำพื้นมาแล้วก็ ดอกแรกยี่สิบสามล้าน damage ดอกที่สองอีกสามสิบเก้าล้าน damage ดอกที่สี่อีกร้อยสิบสองเอ้ยร้อยสิบสองล้าน damage นะครับผมไม่ใช่ถึงร้อยดิแล้วก็ซุยริวผมเข้าไปเตะปั๊บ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 ดอกแรกเจ็ดล้าน damage ดอกที่สองเข้าไปอีกสิบล้าน damage โอ้โหไม่ติดกระดูกหักจิ้มไปหนึ่งทีสำหรับลูกน้องแทงท็อปนะครับผมแล้วจากนั้นก็เข้าสู่ turn ที่สามยังนะครับผมแทงท็อปผมเข้าไป ulti ก่อนแล้วก็ลูกน้องแทงท็อปจิ้มไปหนึ่งทีแล้วก็เข้าสู่ turn ที่สามเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมซอมบี้แมนเขาฟื้นขึ้นมาแล้วก็สนามแรงบิดมาหนึ่งทีแล้วก็จากนั้นก็ใบมีดหมุนวนปิ้ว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  เออแทงท็อปผมยังไม่ตายนะครับผมโอ้ซุยริวไล่เตะมาหนึ่งทีแล้วก็ซอมบี้แมนเขา ulti มาหนึ่งครั้งโอ้แทงท็อปผมตายไปที่เรียบร้อยแต่โชคดีนะครับผมตรงข้ามไม่มีมีท่านในแล้วซุยริวเขาก็ย่ำพื้นมาหนึ่งทีห้าล้าน damage ครั้งที่สองอีกสามล้าน damage นะครับผมไม่ติดกระดูกแตกนะแล้วก็ ซุยริวผมเข้าไปเตะปุ๊บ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 หนึ่งทีดอกแรกนะครับผมดอกที่สองเข้าไปปุ๊บดอกที่สองตายไปที่เรียบร้อยชนะนะครับผม โอ้กว่าจะกูชนะนะ แม่ไม่ท่านไหนทำพิษจริงๆเลยเออก็ ถ้ามีคอโบลอสมาเนี่ยมันจะถึกขึ้นกว่าเดิมนะครับผมจากตอนแรกที่มีแค่หลอดเลือดสี หลอดเลือดสีขาวไม่ใช่หลอดเลือดสีม่วงนะครับผมคือหลอดเม็ดเจมสีม่วงอ่ะแต่พอมีหลอดเลือดสีขาวพวกก็จะเพิ่มความถึกขึ้นไปอีกนะครับผมเพราะว่าไอ้เม็ดเจมสีเหลืองกับหลอดเลือดสีขาวเนี่ยมันไม่ทับซ้อนกันนะครับผมอืม หลังจากนั้นก็โซนิกมาโอ้โหเรียบร้อยตัดลูกไฟ <laughs> ตัดลูกไฟเออเหลือหนึ่งลูกซูริผมไม่ได้เตะ ซุยริวผมไม่ได้เตะครับผมรอบนี้ ชิบหายแล้วครับซุยริวผมไม่ได้เตะ เข้าสู่ turn ที่สองแล้วแล้วก็ไม่มีลูกไฟเล่นเหมือนเดิมเพราะว่าโซนิกมันตัดไปสามลูกหรือห้าลูกนี่ว่า ตัดไปห้าลูกเอารอบนี้เหลือสองลูกว่ะ รอบนี้เหลือสองลูกโบลอสผมเข้าไปย้ำก่อนหนึ่งทีด้วยการไล่โจมตีไปหนึ่งครั้งแล้วจากนั้นก็โกริบาเข้าไป ulti ให้มันติดกัดก่อนไปทั้งหมดเลยเอาครับผม turn นี้โซนิกไม่ใช่โซนิก turn นี้ซุยริวผมได้ ulti นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูการเฉิดฉายของซุยริวผมดีกว่าเอื้อโบลอสผมตายไปแล้วนะครับผมหลังจากนั้นก็โอ้ช้าช้าทะเลลึกป้าบเข้ามาหนึ่งทีมีข้างในผมก็ยังยืนไหวระเบิดมาสนามแรงบิดไปแล้วก็โกริบ้าผมเข้าไปร่อยโจมตีก่อนจากสนามแรงบิดก่อนที่ซุยริวผมจะได้ออกไปเตะนะครับผมมาซุยริวผมออกไปเตะปุ๊บ ปุ๊บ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 หนึ่งทีรอบแรกสามสิบสองล้าน damage ดอกที่สองเข้าไปอีกสามสิบสามล้าน damage ดอกที่สี่เข้าไปแปดสิบเก้าล้าน damage แล้วก็ดอกที่ห้าเข้าไปอีกหกสิบสามล้าน damage นะครับผมไอ้ดอกที่สี่ดิเออมันเตะได้สูงสุดสี่รอบนี่ป่ะเอาดอกที่ห้าจากไหนวะโอเคนะครับผมต้องข้ามตายไปแล้วครับผมสองตัวจิ้มไปหนึ่งทีปุ๊บไก่ก่อนระเบิดปั๊บปั๊บตอนนี้เขาเหลือสามตัวแล้วนะครับผม จิ้มไปหนึ่งทีระเบิดกันก่อนปรับปรับอุ้ยระเบิดกันก่อนโคตรแรงจิ้มไปหนึ่งครั้งทีธรรมดาไปจิ้มไปหนึ่งทีปุ๊บระเบิดกันก่อนดาร์คชายติดโล่ไปเป็นที่เรียบร้อยดาร์คชายเข้ามาปั่น ulti อีกหนึ่งครั้งปั๊บปั๊บเปรี้ยวไม่เพิ่มแล้วนะครับผมว่าเม็ดเจมมันตันที่สิบห้าแล้วนะครับผมแต่มีทนายผมตายไปแล้วเข้าสู่ turn ที่สามนะครับผม turn ที่สามโซนิกเขาก็มา ulti อีกหนึ่งครั้งตัดลูกไฟไปห้าลูกแต่ผมก็ไม่มีลูกไฟเลยแล้วครับผมรอบนี้ก็โกริบาผมก็เข้าไปติดกัดก่อนอยู่นะครับผมนี่โชคดีจริงๆที่ให้โกริบาไล่โจมตีนะครับผมเพราะว่ามันยังติดกัดก่อนให้ฝ่ายตรงข้ามลดเลือดได้รัวๆอยู่แล้วเข้าสู่ turn ที่สี่แล้วนะครับผมโซนิกเขาก็ทำวน loop เดิมนะครับผมเข้ามาตัดลูกไฟผมให้ผมไม่มีลูกไฟเล่นนะครับผมก็ลูกไฟผมก็เหลือศูนย์เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็โกริบาผมเข้าไปแปะกัดก่อนอีกหนึ่งครั้ง นี่ไงล่ะ แล้วก็โซนิกเขาก็ไล่โจมตีมา ราชาไฮลือเขาต่อยมาปั๊บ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  แล้วก็โซนิกไม่ใช่โซนิกซุยริวผมตีธรรมดาไปเอาดาร์คชายตายไปเป็นที่เรียบร้อยกันก่อนระเบิด กันก่อนระเบิดระเบิดอีกระเบิดให้ตายดิ ปึ๊บสวยเหลือซุยริวตัวเดียวซุยริวตัวเดียวบ้าเลยแต่โซนิกตัวเดียวโอ้โหโอเคนะครับผมรอบนี้ผมชนะไปนะครับผมโอ้ยเนาะ ชนะยากชนะเย็นจริงๆ กับการที่เจอโซนิกเนี่ยโอ้โหโซนิกผมไม่อยากเจอเลยว่ะ ขอแถมให้อีกตาหนึ่งแล้วกันเนาะ แต่ไม่อยากเจอโซนิกอะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะแถมให้อีกตาดีไหม ถ้าเจอโซนิกถ้าเจอโซนิกคนที่มีโซนิกมากๆผมก็จะไม่ไม่ไม่สู้ละ อ่าคนนี้น่าลองมา คนนี้มีความน่าลอง อันดับที่ห้าสิบนะครับผม แถมให้อีกตานะครับผมเพราะว่าสามตาแรกสี่ตาแรกเนี่ยเราวนๆ loop ๆกับไอ้คนเดิมๆไปนะเอออุ้ยมีดักชาย part สองด้วย ชี้ผ่านแล้วเปิดมากระหน่ำแดงทั้งทีมเลย โซนิกเขาเปิดมาก่อนโซนิกผมติดโล่ไปเลยโอ้โหแล้วก็จากนั้นก็โบลอสผมก็ยิงย้ำไปก่อนปิ้วปิ้วปิ้วจากไล่โจมตีไป แล้วจากนั้นก็โซนิกก็ไล่ ulti ไปแล้วจากนั้นก็โกริบ้าของผมนะครับผมติดกันก่อนได้ไหมติดกันก่อนได้ไหม เอ้ยติดกันก่อนได้อยู่ว่ะ สวยสวยสวยติดกันก่อนได้อยู่ ไล่โจมตีมาหมาเหล็กแล้วจากนั้นก็ดาร์คชายวุฒสามดาวอีกแล้วเปิบเพิ่มไม่เจมไป มีห้านะอย่า stun อย่า stun ซุยริวเออนั่นแหละสวย ซุยริวเขาเตะมา แล้วนั้นก็โกริบาสเขาเข้ามา ulti เปี้ยวสามสิบสี่ล้าน damage นะครับผมยังยืนไหวอยู่ ยังยืนไหวอยู่สำหรับซุยริวของผมแค่ซุยริวของผมยังยืนไหวอยู่ตอนนี้ความหวังของผมคือซุยริวซุยริวเขาเตะมาก่อนดอกแรกสามสามล้าน damage ดอกที่สองสิบสามล้าน damage ดอกที่สามสิบแปดล้าน damage เหมือนกัน หลังจากนั้นก็ซุยริวผมก็ขึ้นเตะนะครับผมซุยริวผมได้เตะนะครับผมรอบนี้สิบห้าล้าน damage รอบแรกดอกที่สองห้าสิบหก หกสิบสามล้าน damage ดอกที่สามยี่สิบเอ็ดล้าน damage แล้วก็ดอกที่สี่เจ็ดสิบล้าน damage นะครับผมตายไปแล้วสองตัวนะครับผมแต่ซุยริวเขายังเลือดแน่นเต็มๆอยู่เลยนะครับผมปุ๊บปุ๊บกัดก่อนไปกัดก่อนไปโอ้โหดาชายเขาตีธรรมดามาโอ้โหแทงเข้าผมเกือบตาย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแทงเข้าผม ulti ไปรอบนี้สามสิบล้าน damage นะครับผมแล้วก็จิ้มไปหนึ่งครั้งปั๊บ แล้วก็ม้าเหล็กจู่โจมเข้ามาปึ๊บปึ๊บโอ้ทั้งทอมติดโล่ไปเป็นที่เรียบร้อยโล่แตกนะครับผมเข้าสู่ turn ที่สองสนามแรงบิดมาแล้วก็โกรีบาเขาเข้ามา ulti ป้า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 ยี่สิบสามล้าน damage นะครับผมแต่ซุยริวไม่เป็นไรซุยริวผมจะมีเลือดขาวอีกตั้งคูณห้านะครับผมเออซุยริวผมจะมีเลือดขาวตั้งคูณห้าแล้วจากนั้นก็ดักชายเข้ามาไล่โจมตีหนึ่งครั้ง ซุยริวเข้ามาไล่เตะอีกหนึ่งครั้ง จากนั้นก็ซุยริวเขาขึ้นเตะปุ๊บปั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 ๊บหนึ่งทีตายหมดเลยนะครับแถวหน้าดอกที่สองมาโอเคเตะมาสองรอบเองนะครับผมจากนั้นก็ซุยริวผมก็ขึ้นเตะอีกหนึ่งครั้งปุ๊บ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 สองตัวดอกแรกยี่สิบสี่ล้าน damage ดอกที่สองห้าสิบล้าน damage ดอกที่สามห้าสิบสามล้าน damage ดอกที่สี่สิบเอ็ดล้าน damage นะครับผมโอ้โหฝั่งตรงข้ามเหลือสองตัวแล้วนะครับผมเหลือดาร์กชายกับซุยริวนะครับผมแต่ซุยริวผมยังมีหลอดเลือดคูณหกแล้วก็เม็ด gem อีกหลายเม็ดเลยนะครับผมก็คือแบบเหลือแน่นๆตึงๆเลยนะครับผมแล้วจากนั้นก็ซุยริวเขาก็มาไล่เตะอีกหนึ่งครั้ง ปุ๊บดอกที่สองโอ้ยเลือดเต็มอยู่เลยอะครับอืมดาร์กชายเข้ามาปั่นหนึ่งทีจากนั้นก็ซุยริวผมก็ได้ขึ้นเตะนะครับผมอุ้ยยังนะครับผมซุยริวเขามาไล่โจมตีก่อนแล้วจากนั้นก็ซุยริวผมก็ขึ้นเตะปั๊บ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 ปึ๊บ ปั๊บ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 ดอกแรกดอกที่สองดอกที่สาม อุ้ยซุยริวเขาตายไปแล้วนะครับผมเหลือดาร์กชายตัวเดียวนะโอ้โหแบบนี้ผมรู้ผลแล้วนะผมว่าชนะนะครับแหมมีทั้งเลือดเม็ด gem นะครับผมแล้วก็มีทั้งเลือดขาวนะของคอโบลอสนะครับผมโอ้โหเลือดขาวยังมีคูณหกอยู่เลย ป้าบหนึ่งที แล้วก็ดอกที่สองย้ำไปนะครับผมดอกที่สามย้ำไปตายไปไม่เรียบร้อยนะครับผมก็คือผมชนะนะครับผมแม่ซุยริวผมนี่มันตัวแบกจริงเลยแหมคุ้มค่าจริงที่สุ่ม part สองมานะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมในการนำคลิปไว้นะครับก็คอโบลอสเนี่ยเก่งมากๆนะครับผมแล้วถ้าไปเล่นกับพวกตัวที่มันสามารถเพิ่มเม็ด gem ของคอสวินได้น่ะ โคตรเก่งนะครับผมเพราะว่าไอ้หลอดเลือดเม็ด gem สีเม็ด gem ของคอสวินเนี่ยมันจะลดก่อนหลอดเลือดสีขาวนะครับผมก็คือต้องรอเม็ด gem มันหมดก่อนถึงจะไปลดคอโบลอสนะครับผมก็เป็นอะไรดีมากนะครับผมก็ในอนาคตเนี่ยตัวที่ผมแนะนำให้สุ่มนะครับผมมาเล่นกับคอโบลอสนะครับผมก็คือคิงนะครับผมคิง ยู อาร์ เนี่ยควรสุ่มมากๆนะครับผมแล้วถ้าใครสุ่มอาวุธสามดาวมาได้ก็สุ่มมันมาเลยนะครับผมว่าอาวุธสามดาวของคิงเนี่ยสามารถเพิ่มเม็ด gem ให้กับคอโบลอสได้ด้วยนะครับผมเออก็นะก็ใครที่อยากให้คอโบลอสเก่งขึ้นนะครับผมก็ต้องสุ่มคิงมานะครับผมในอนาคตนะครับผมก็โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย